สวัสดีครับทุกคน มื้อนี้มาลุ้นปลาลอบนำกันเด้อว่าจะหมานบ่ โอ้ย หมักหอยกับข้างโคกทุกคน น้ำลดแฮง น่าสงสารอยู่ก็จักสิเฮ็ดจั่งใดเพิ่นบ่แม่นน้อยๆเนาะเป็นหมื่นเป็นแสนลูกเห็นบ่ทุกคนนี่ หอยโข่งไอ้หอยอีหยังนี่หอยปังหอยอีหยังนี่ล่ะเห็นบ่พุ่น เต็มเลยทุกคนก็ลงน้ำบ่ทันเนาะเขามาตายเต็มเลยทุกคนเห็นบ่ น้ำลดหลายก็จังว่านะทุกคน บางเทื่อเขาก็ลอยน้ำสาเนาะ ก็เลยจังซี่แล้ว เห็นบ่ทุกคนมีแต่เปลือกหอยเต็มเลย พาเพื่อนๆมาลุ้น ปลาลอบผมก็ใส่ไว้แถวท่าเรือเพิ่นนี่แหละทุกคนนี่แถวท่าจอดเรือเพิ่นนั่นเนาะ แต่เรือตัวนี้ก็บ่ค่อยมีปานใดดอก เพิ่นเอาไปพุ่นข้ามไปฟังพุ่นเนาะทุกคนเขาไปเบิ่งไร่นาเขาเจ้าเนาะเขาเจ้าไปเบิ่งไร่เบิ่งนากัน น้ำลดแห้งก่อนหน้านี้เพื่อนๆได้เบิ่งคลิปผมคงเห็นตั้งแต่ก่อนผมพายเรืออยู่แถวนี้เนาะเห็นว่าหุ่น ไอ้เจ้ามองเห็นด่างก็ใส่ไว้แต่ก่อนด่างก็ใส่ไว้มันก็เป็นน้ำแล้วทุกคนตอนนี้น้ำแห้งหมดแล้วเจ้าของก็บ่มากู้เอาจักเทื่อเลยทุกคนก็ปะถิ่มไว้จังซั่นละ น้ำลดหลายนี่ น้ำมันลดปลายเดือนไอ้ต้นเดือนมิถุนาน้ำลดทุกคน สงสัยเพิ่นปล่อยน้ำลงน้ำโขงล่ะคือเพราะว่ามันจะเข้าฤดูฝนน่ะเนาะ จะกักเก็บน้ำไว้ก็ย้าน เกิดพายุเข้ามาติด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 กะมันกะคงสิบ่ดีปานใดมั้งเขาก็เลยทยอยปล่อยน้ำลงไปน้ำโขงมั้ง ผมคิดว่าเนาะ นี่ผมใส่ไว้ร่องน้ำทุกคน นี่ ได้หลายสิบโลแล้วล่ะอันนี้ก็ได้ทุกคนใส่ไว้ข้างๆร่องน้ำ ได้หลายสิบโลแล้วล่ะ ตั้งแต่ใส่มา เฉพาะในหอมๆนี่ถ้าผมใส่มาก็ได้แม่นประมาณ100 โลแล้วมั้งนี่ เทื่อละ4 โล5 โล10 โลอยู่นี่ เทื่อละ2 โต3 โตก็มี รวมเบ็ดเสร็จเลยเกือบ100 โลแล้วใส่ไว้นี่เฉพาะอันนี้อันเดียวก็ประมาณ10 โลแล้วทุกคน ก็ได้เทื่อละโต2 โตมือหมานแน่บ่หมานแน่เนาะ มาเบิ่งมาลุ้นนำกันทุกคน นี่ผมใส่ไว้ข้างร่องน้ำทุกคนเห็นบ่ เพราะว่าน้ำไหลลงมานี่ ผมใส่ไว้หมานเรื่อยทุกคนนี่เห็นบ่ ผ้าดีดอยู่ทุกคนเห็นบ่หู เห็นบ่ หู แล้วผมยกให้เพื่อนๆเบิ่งเด้อเขาจะหมานบ่เอาไม้ออกก่อน โอ้ แสดงว่าติดอยู่แต่เขาจะอยู่บ่ทุกคนเขาเข่าอยู่แต่เขาจะอยู่บ่แค่นั้นล่ะ เอาเบิ่ง เขาจะอยู่บ่ แล้วถ้ารุ่นน้ำกันเด้อ แล้วผมเอาไม้ออกก่อน ค่อนข้างรกเด้อ เอาไปใส่ไว้โล่งๆโปร่งๆเขาก็บ่ติดเด้อเขาก็บ่ได้โง่ปานใดเนาะถ้าเพื่อนๆได้เบิ่งคลิปเก่าๆผมก็คงจะเห็นว่ามือผมเป็นแผลเนาะ หนามทิ่มเข้าไปใต้เล็บโอ้จนเป็นแผลคือกันเลยทุกคน อันนี้เขาจะอยู่บ่ เอาหญ้าปกไว้ก็หญ้าเพิ่งหมด บางเทื่อก็อาจบ่อยู่ บางเทื่อก็เขากระโดดหลายได้ขาดออกไปก็มีทุกคน เอาเบิ่งเด้อ อุ้ย หยุดอยู่ทุกคนคุณ หมานอยู่ เขากระโดดหลายจมูกเพิ่งหมดเลยทุกคนเห็นบ่คุณ เห็นบ่ครับคุณ ตัวใหญ่นี่เกือบโลบ้างตัวใหญ่มี3ตัวทุกคนตัวน้อยๆ2ตัวตัวใหญ่ตัวหนึ่งทุกคน เห็นบ่เขากระโดดหลายจมูกเขาเพิ่งหมดเลยทุกคนคุณ เห็นบ่มองเห็นบ่เนาะ กระโดดคักโพดจนจมูกเขาเพิ่งหมดเลย ติด3ตัวทุกคนอันนี้อันเดียวละหมานอยู่หมานอยู่ ผมขออนุญาตเอาปลาเก็บก่อนเด้อ ขออนุญาตเอาปลาเก็บก่อน มาผู้เดียวกะบ่มีคนถือกล่องให้เนาะกะลำบากแน่น้อยนึงนี่ล่ะ บ่มีคนถือกล่องให้เนาะ ขออนุญาตปลาเก็บก่อน เขาจะกระโดดจนอันนี้หมดเลยทุกคน อุ้ย มือกะ น้ำทิ่มตอนนั้นกะอีกข้างหนึ่งกะยังบ่ทันหายดีดอกทุกคน กะไข้แน่อยู่บ่ปวดบ่หยังเนาะ ไข้แน่นี่ละไปหาใส่หม่องโล่งๆโปร่งๆก็คงบ่ได้กินเขาหรอกเนาะ เขาก็บ่ได้โง่ถึงขนาดนั้นทุกคน3ตัวทุกคนตัวนี้ ถือว่าหมานอยู่ ถือว่าโอเคอยู่ทุกคน ถือว่าหมานอยู่ หมานหมานหมาน หมานอยู่ ไม่ทับไว้ก่อน ผมขออนุญาตใส่รอบกันเด้อแป๊บนึง ขออนุญาตใส่รอบก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวไปลุ้นนำกันทุกคนเหลืออีก2อันทุกคน เดี๋ยวไปลุ้นนำกัน เหลืออีก2อัน มัดตูดรอบก่อนทุกคน ก็มื้อหลังสิได้มาลุ้นนำกันอีกทุกคน ถ้าบางเทื่อบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อก็ถ่ายแหน่บ่ได้ถ่ายแหน่เนาะ ก็บางเทื่อก็ได้ถ่ายอยู่ โอ้ย จั่งใดล่ะ ใส่รอบก่อนทุกคน อุ้ย ขออนุญาตใส่รอบก่อนคราวหนึ่ง โทรศัพท์ก็อย่าหมุนหนีหลาย ใส่รอบไว้ไว้รุ่นมือหลังทุกคน มองมีน้ำไหลเขาก็มาติดเรื่อยมันก็ได้เรื่อยอยู่ ใส่ทุกคน ใส่ไว้ละ นี่ละวิถีชีวิตบ้านนอกครับ หาอยู่หากินไป ถามว่าเมื่อยบ่ก็ บางเทื่อความรู้สึกก็เมื่อยอยู่ทุกคนแต่ก็มีความสุขเนาะ คนเฮาเคยลงมาก็ลงมาอยู่พอปานนั้นได้บ่ได้ก็ลงมาคือเก่าทุกคน ก็ลงมาคือเก่าเนาะ เพราะว่าเฮาเคยลงมาไหม ได้บ่ได้ก็ลงมาหา ใกล้แล้วทุกคน ใกล้แล้วใกล้แล้วใจเย็นๆเด้อ ใจเย็นๆเด้อ ใส่ไก่จะแล้วแล้วล่ะ เอาไม้ปกไว้ก่อนทุกคน กัน หมากันแมว ทุลักทุเลอยู่เด้อ กว่าจะได้เขาเฮ็ดจั่งใดเนาะ อุ้ย ลื่นก็ลื่นทุกคน ลื่นก็ลื่น ใส่แล้วเราทุกคนไปรุ่นอีกสองอัน เอาอันนี้ปกไว้ก่อนทุกคน เอาไม้ปกไว้ก่อน เดี๋ยวเอาหญ้าปกไว้ทุกคนแป๊บนึงแป๊บนึง เก็บหญ้าปกไว้ก่อน นี่ละ เรียบร้อยทุกคน ปกไปละ ไปรุ่นอีกสองอันครับ เหลืออีกสองอันว่าเขาจะมีหมานบ่ตอนนี้ก็ได้แล้วละไอ้สามตัวนี่ประมาณโลกว่าอยู่ทุกคน เพราะว่าตัวนึงใหญ่ฮะ ใหญ่คักอยู่ โอ้ย เหลืออีกสองอัน เหลืออีกสองอันเหลืออีกสองอัน พ่อใหญ่เฮ็ดหยังนอน โอ้มะหอยตายหลายแห้งทุกคน การเดินทางของเขาสาแห้งโหดทุกคน ก็เลยเฮ็ดให้เขาตายเนาะ การเดินทางของเขาสาแห้งมะหอยนี่ ก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นตายทุกคน เพิ่นลงน้ำบ่ทันเนาะ ก็น่าสงสารเขาอยู่หลายพูดหลายผู้เต็มไปหมดเลย จักมะหอยสายพันธุ์อิหยังต่อสายพันธุ์อิหยัง เหลือสองอันทุกคนให้ลุ้นนำกันอีก อันนี้ก็ได้แล้วละประมาณโลกว่าๆอยู่ทุกคน โลกว่าๆอยู่เกือบ2 โลอยู่สามตัวเพราะว่ามีตัวใหญ่ตัวนึงตัวบักเอฟเลย ตัวบักเอฟตัวนึง ผมขออนุญาตเอา ปลาก่อนเก็บกันเด้อปลาดื้อแห้งเด้อปลากันละ เอาเสือกมัดปลาก่อนแป๊บนึง บ่มัดไว้บ่ได้อันตรายหนีอีก หนีเสียดายแย่ทุกคน โอ้ย อยู่ในน้ำเด้อสู อย่าหนีเด้อ ไปลุ้นอันใหม่ทุกคน เหลืออีกสองอัน เหลือสองอัน ลุ้นนำกันคือเก่า น้ำลดแห้งทุกคนเห็นบ่เหือข้างโคกเต็มเลยทุกคน ฟังนี่เลยทุกคน เดี๋ยวไป ลุ้นอีก เดี๋ยวไปลุ้นอีก มาลุ้นนำกันทุกคน เหลือสองอันสุดท้าย ยามไปละอันหนึ่งหมานอยู่ ได้สามตัวประมาณโลกว่าๆเกือบ2 โลละ ตัวใหญ่บักเอียบเลย พ่อใหญ่เพิ่นถามว่าน้ำบกแห้งเพิ่นว่าเหือเพิ่นข้างโคกทุกคนนะ เพิ่นขยันคักไปไล่มองเลยทุกคนนะ เพิ่นใส่มองใส่ข่ายไว้เพิ่นก็เอาไม้ตีน้ำตามปลาตื่นตกใจเพิ่นติดมองติดข่ายเพิ่นบอก ไปละ เอาโยกซ้ายโยกขวา ปลาน้ำ ลดแห้งทุกคนลดแห้งอีหลีล่ะ แล้วผมจะ ไปได้บ่ จะข้ามร่องน้ำได้บ่ เขาจะหลือหมื่นนี่ เบิ่งก่อน ไปได้ทุกคนมาได้อยู่ เหลือสองอันสุดท้าย ขาก็ปวดขาก็บ่ค่อยดีทุกคนอะไรอย่างแก่ชราเนาะสภาพร่างกายแต่ก่อนตอนเฮาเป็นผู้บ่าวอยู่เฮาก็อาจจะเคยเฮ็ดงานหนักเนาะตอนนี้มันสะสมบ่ทุกคน พอเฮาเริ่มแก่ชราตอนนี้ระบบกระดูกกระเดี่ยวระบบอิหยังมันก็อาจสิทรุดโทรมไปนะทุกคน เบิ่งอันนี้ทุกคน อู้ อันนี้ผ้าดีดบักอย่างสูงเลยทุกคน อู้ มองไปไกลๆก็เห็นเลยทุกคน อู้ ผ้าดีดหรือหมามากัดติ มันคือดึงคักดีดคักดีดแน่เลยทุกคน พาเพื่อนๆมาลุ้นนะ ขี้โคลนนี่สุดยอดดีทุกคน แต่ว่าขี้โคลนอย่างเดียวบ่ว่าหยังทุกคน แต่ว่านี่สำคัญว่าหนามนี่จมอยู่ในขี้โคลนทุกคน ปักขาผมเต็มอยู่ ผมบ่ได้ใส่รองเท้าบูท ถ้าใส่ผมก็เดินในขี้โคลนขี้ตมมันก็เดินลำบาก ทุกคนเห็นบ่ทุกคน ผ้าดีดขึ้นมาบนฟ้าเลยทุกคน บ่แม่นขาดหรอบ่ ลอบขาดแล้วติ มันก็สิดีดคักดีดแน่เลยทุกคน เห็นบ่ทุกคน อุ้ย อุ้ย ขี้โคลนขี้ตม เห็นบ่ทุกคน ผ้าดีดขึ้นมาทุกคน เห็นบ่ นี่ เห็นบ่ทุกคน มองเห็นบ่ นี่ เห็นบ่ ผ้าดีดขึ้นมาอยู่บนฟ้าเลยทุกคน ปลาจะเหลือบ่นี่ ผมใส่หนองน้ำน้อยๆทุกคนนี่ หนองน้ำบ่ใหญ่เด้อ หนองน้ำน้อยๆทุกคน ผมใส่ไว้ในหนองน้ำน้อยๆ เดี๋ยวผมจะยกเพื่อนๆเบิ่งแล้วว่าเขาจะยังมีปลาอยู่บ่ หรือว่าเขาขาดออกไปแล้วบ่ หรือจั่งใด อุ้ย อุ้ย ทุกคน อุ้ย สามตัว สามตัวอีกแล้วทุกคน อุ้ย สามตัวอีกแล้วทุกคน มันนี่ก็หมานคักแท้ทุกคน อันพุ่นก็สามตัว อันนี้ก็สามตัวอีกทุกคน อุ้ย เห็นบ่ ตัวบักเอฟเลยตัวหนึ่งทุกคน เห็นบ่ อุ้ย สุดยอดเลย สุดยอดเลย อันพุ่นก็สามตัว มาอันนี้ก็สามตัวทุกคน อู้ หมานๆอยู่ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาปลาเก็บกันเด้อทุกคน อุ้ย หมานเท่ามานี่ อันนั้นก็สามตัว มาอันนี้ก็สามตัวอีกนี่ทุกคน